ห้าสมัย มีการเคลื่อนไหวในพื้นที่เมืองพญาพิชัยดาบหักด้วย ทีนี้คนอุตรดิตถ์รู้จักชื่อเสียงของคุณสุนันท์ศรีหลัก ซึ่งเป็นพ่อของคุณกฤษณาเป็นอย่างดี
อืม
ท่านเองเพิ่งเสียชีวิตเมื่อปีห้าปีหกสิบนะคะ เสี่ยยุเนี่ยเคยเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เป็นเจ้าของสัมปทานไม้จังหวัดอุตรดิตถ์และก็จะเป็นเจ้าของโรงแรมศรีหราชด้วยค่ะ เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า Friday ช่วงโควิดระบาดหนักๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสสตุ้มธนุศักดิ์เล็กอุทัยสสนกกฤษณาศรีหลักออกทำกิจกรรมช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เขาเลยจับสัญญาณได้ทันทีว่าเอาล่ะ คนที่จะลงสมัครผู้แทนหรือว่าสสที่จะแทนสสสรันวุฒิหรือว่าเอลวิสที่เรียกกันเนี่ยน่าจะไม่ใช่ใครที่ไหน
ครับ
ต้องเป็นคุณกฤษณาศรีหลักนี่แหละ และก็ถูกระบุชัดเจนว่าเป็นสายตรงคนแดนไกลนั่นเองค่ะอ่า
ฮะอ่าก็ต้องดูว่าไปอยู่พรรคการเมืองไหนที่จะสู้กับพรรคเพื่อไทยได้ที่อุตรดิตถ์ใช่ไหมฮะอ่าถ้าอยู่พลังประชารัฐเนี่ยสู้ได้แต่ว่าพลังประชารัฐจะเอาหรือเปล่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเราทิ้งท้ายกันนะฮะประชาสัมพันธ์งานสัมมนาดีๆนะฮะในโอกาสครบรอบห้าสิบปีเครือเนชั่นนะฮะเชิญชมครับ
เมื่อทุกวันนี้นวัตกรรมไม่ได้ตอบโจทย์แค่ความสะดวกสบาย แต่ยังมุ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดสู่สังคมและสิ่งแวดล้อม ห้าสิบ ปีเครือเนชั่น เปิดเวที Virtual Forum Thailand Next Episode ทรี Circular Economy นวัตกรรมเพื่ออนาคต ร่วมฟังปาฐกถาพิเศษ บี ซี จี Model ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดย ดรอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม พร้อม Special Talk Circular Economy สร้างสมดุลเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และพูดคุยในหัวข้อ Circular Economy โอกาสธุรกิจอย่างยั่งยืน และ Green Financing for Circular Economy กับภาคธุรกิจที่มาพร้อมพลังขับเคลื่อนไปด้วยกัน พบกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไป ลงทะเบียนรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นกรุ๊ป ดอท คอม สแลช เซมินา สแลช ไทยแลนด์ เน็กซ์ อี พี สาม หรือโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด หนึ่ง สนับสนุนโดย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จบปัญหาอาการปวดหลัง ปวดคอ จากที่นอนที่ไม่ได้มาตรฐาน เสื่อมคุณภาพ เริ่มต้นใหม่กับการลงทุนเพื่อสุขภาพ ด้วยที่นอน Pocket Spring Hybrid จาก Sleep Latex by Green Latex ตอบโจทย์ทุกท่าทางการนอน และรองรับทุกสรีระด้วยชั้นยางพาราไฮบริดที่เป็นการผสมผสานยางพาราธรรมชาติ เข้ากับ Cool Gel Memory Foam และเสริมด้วยฐาน Pocket Spring เพื่อให้การถ่ายเทน้ำหนักเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นสร้างความสุขอย่างยั่งยืนด้วย ที่นอน Pocket Spring เสริมชั้นยางพาราไฮบริดจาก Sleep Latex by Green Latex
คุณผู้ชมครับฝันครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลงทุนครับเขาบอกเลยนะครับว่าการลงทุนที่ดีก็คือเรื่องของการลงทุนสำหรับการพักผ่อนและการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการนอนดังนั้นการลงทุนเรื่องการนอนเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วล่ะครับ
อืม เราเนี่ยใช้เวลาในการนอนเนี่ยนะวันหนึ่ง หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วนอนทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบหก วันนะคะ ที่นอนหลังนึงเนี่ยนะคะบางบ้านใช้ สิบถึงสิบห้า ปีนะคุณผู้ชม แล้วทีนี้มาดูสภาพที่เรานอนสิคะ ถ้ายิ่งใช้ไปเนี่ยสภาพก็เสื่อมใช่ไหมคะ มีการทรุด มีการยุบ มีการบุบเกิดขึ้น ไม่เหมาะกับสรีระบ้าง ไม่รองรับบ้าง โอ้โห นอนไปเนี่ยก็เมื่อยตัวเลยนะ
หันกลับไปดูเตียงของคุณผู้ชมเลยตอนนี้มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าครับเตียงทรุด
ค่ะ
เตียงยวบหรือเป็นแอ่งตรงกลางเตียงคุณผู้ชมทีนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกยังไงแน่นอนครับคอบ่าไหล่ปวดแน่นอนทำให้ตื่นมาวันใหม่นั้นไม่สดใสแน่ๆครับ
อืมอีกหนึ่งปัญหานะคุณผู้ชมที่นอนเก่าๆเนี่ยนะคะนั่นคือแหล่งสะสมแบคทีเรียค่ะไรฝุ่นเอยอะไรเอยนะคะติดอยู่ในนั้นเพียบทำให้เราเนี่ยเป็นอะไรล่ะภูมิแพ้ขึ้นมาแน่นอนเสียสุขภาพค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีก็ต้องอยู่ที่ที่นอนนะคะ
แต่ถ้าเกิดบทจะมาพูดว่าเตียงแบบไหนละเหมาะกับเรา
อืม
บางคนนั้นอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องเปลี่ยนเตียงคิดไม่ออกคิดไม่ตกไม่เป็นไรครับในวันนี้ครับ Happy Shopping เราแก้ปัญหาในการตัดสินใจให้กับทุกท่านแล้วด้วย Sleep Latex by Green Latex ที่นอน Pocket Spring เสริมชั้นยางพาราไฮบริดที่นำจุดเด่นของแต่ละวัสดุมารวมกันเพื่อให้ได้ที่นอนที่ตอบโจทย์คนทุกเพศทุกวัยรองรับสรีระการนอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ Sleep Latex by Green Latex นั้นต้องบอกเลยว่าเขาไม่ธรรมดานะครับเพราะก่อตั้งมาแล้วมากกว่า สิบหก ปีแล้วเขาก็ยังรับผลิตที่นอนยางพารานะครับส่งขายมากกว่า
อืม
สิบสาม ประเทศทั่วโลกด้วยอีกทั้งก็ยังรับผลิตนะครับให้กับแบรนด์ชั้นนำในประเทศไทยอีกด้วยนะครับโรงงานการผลิตนั้นก็ได้มาตรฐานใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยและเขายังไม่หยุดด้วยนะเขาต่อยอดนะครับพัฒนาในเรื่องของคุณภาพการนอนของลูกค้าทำให้ทุกวันนี้มีนวัตกรรมเกี่ยวกับการนอนมากขึ้นด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นโรงงานใหญ่นะคะที่ควบคุมเองทุกขั้นตอนเลยนะคะตั้งแต่ต้นทางยังปลายทางการผลิตทุกขั้นตอนเนียบมากๆค่ะคุณผู้ชมผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าได้สินค้าคุณภาพแน่นอนนะคะอย่างที่นอนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
Pocket Spring ที่มีการเสริมยางพาราไฮบริดเนี่ยนะมาพร้อมกับทุกขนาดตั้งแต่ สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุต ครบถ้วนทุกการใช้งานสำหรับทุกครอบครัวเลยนะคะ
ทีนี้เราจะมาลงที่รายละเอียดในแต่ละชั้นแต่ละ layer นะครับว่าแต่ละชั้นนั้นมีอะไรบ้างครับเริ่มกันที่ชั้นแรกชั้นบนสุดเลยนะครับตัวที่นอนนั้นจะถูกห่อหุ้มด้วยผ้าแจ็คการ์ดครับที่มีความเนียนนุ่มไปกับผิวสัมผัสระบายอากาศได้ดีมีความละเอียดของเส้นด้ายที่ถักทอสูงครับ ชั้นต่อมาครับชั้นที่ สอง คือยางพาราแบบไฮบริดที่เราใช้ยางพาราธรรมชาติที่มีคุณสมบัติยืดหยุ่น มีการรองรับสรีระร่างกายได้ดีในเวลาที่เรานอน และก็ปลอดเชื้อราด้วยครับ ไม่สะสมไรฝุ่น มาสับละเอียดและนำมาผสมผสานรวมเข้ากันกับ Cool Gel Memory Foam ที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือการยืดหยุ่น คืนตัว และห่อหุ้มร่างกายเวลานอนได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ปิดท้ายด้วยชั้นที่ สาม นะคะ เป็นฐาน Pocket Spring นะ มีความหนาเนี่ย สองจุดสองห้า diameter ทำให้มีความทนทานในการใช้งานยาวนานมากๆ วางแถวขดสปริงเป็นแนวรังผึ้งหรือว่า honeycomb นะคะ ทำให้การรองรับน้ำหนักเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และก็ยังสามารถรองรับน้ำหนักร่างกายของเราในแบบ Multi Zone System ด้วยนะ ก็คือการกระจายแรงกดทับได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ สรุปรวมทุกๆ layer แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมขาเขาทำให้เราเนี่ยหลับง่าย หลับลึกนะคะ หลับเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ตัวของเราเนี่ยมีการยืดหยุ่นเนาะไม่ปวดเมื่อยร่างกายนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขามีการรองรับสรีระของเรานะคะ มีการยืดหยุ่นได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่นอน Sleep Latex เนี่ยนะคะ บอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าได้ไปรับรองหลงรักหัวปักหัวปั๊มแน่นอนค่ะ
และที่นอน Sleep Latex by Green Latex นั้นได้รับการรองรับมาตรฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็น Thailand Trust Mark ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และอีกหลาย Certificate ที่ทำให้เราผู้บริโภคไว้วางใจได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยตัวที่นอน Sleep Latex นั้นได้รับประกันโครงสร้างถึง สิบ ปีเต็มไปเลย ติดตั้งให้ถึงที่บ้าน พร้อมบริการนำที่นอนเก่าออกจากบ้านให้อีกด้วยนะครับ เรียกว่าโทรสั่งกริ้งเดียวจบ พร้อมรอรับที่นอน Sleep Latex ได้เลยนะครับและนอกจากนั้นยังสามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง สิบ เดือนอีกด้วยนะครับ มีเตียงดีๆนอนกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ไปเพิ่มคุณภาพการนอนด้วยหมอนไฮบริดลาเทคใบนี้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สั่งซื้อเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตจะได้หมอนนี้ไป หนึ่ง ใบ และสำหรับเตียง
ค่ะ
ห้า ฟุตถึง หก ฟุตนะครับจะได้หมอนนี้ไปถึง สอง ใบ ซึ่งลักษณะเด่นของหมอนใบนี้เป็นหมอนที่ใช้เทคโนโลยียางพาราสับแบบเฟรนช์ฟรายลาเท็กซ์ครับก็คือจะเป็นยางพาราแบบแท่งผสมกับเส้นใยขนห่านเทียม ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่น รองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ไม่แข็งเกินไป ไม่นุ่มเกินไป อีกทั้งยังมีความนุ่มฟูครับ ไม่ยุบตัวเมื่อผ่านการใช้งาน
คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวได้ทั้งความสุขแล้วก็สุขภาพการนอนที่ดีนะคะ รีบสั่งซื้อกันเข้ามาก่อนที่ของจะหมดนะคะ
ซื้อที่นอน Sleep Latex รุ่น Pocket Spring เสริมชั้นยางพาราไฮบริดขนาด สามจุดห้า ฟุต หนึ่ง หลัง แถมฟรี หมอนไฮบริดลาเท็กซ์หนึ่งใบ รวมมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ขนาด ห้า ฟุต หนึ่ง หลัง แถมฟรี หมอนไฮบริดลาเท็กซ์สองใบ รวมมูลค่า สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท และขนาด หก ฟุต หนึ่ง หลัง แถมฟรี หมอนไฮบริดลาเท็กซ์สองใบ รวมมูลค่า สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หรือสามารถเลือกผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนได้นะครับ Happy Shopping ความสุขสั่งได้ โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือสะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ at happy underscore shopping และติดตาม Facebook Fanpage ที่ Happy Shopping to you หรือทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้ช้อปปิ้งทูยู ดอท คอม ครับ
วันนี้หมดเวลาของฝันและตอบแล้วคุณผู้ชม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Happy Shopping นะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยนิ่มจริงอะ
สนับสนุนโดย เลือกความคุ้มค่าเลือกมิตซูชิต้า โอโคเบอรี่ สารสกัดจากบิลเบอรี่ และดอกดาวเรือง จัดจำหน่ายโดยอวยอันโอสถ
กลับมาตามกันต่อในชั้นกรองข่าวช่วงที่สามค่ะ
ครับนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับมีกำหนดการจะเดินทางลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไปดูกำหนดการของลุงตู่ก่อนเลยนะฮะลุงตู่เนี่ยนะฮะไปอุบล
ค่ะ ค่ะ
วันที่สิบห้าตุลา